แม่บ่กล้ามาหาลูกแล้วบาดนี้ ขอบคุณหลายเด้อครับผม ขออนุญาตลงก่อนเพราะว่า แม่บ่กล้าเข้ามาหาลูกมีลูกตัวหนึ่งครับผม นกเขาใหญ่มีลูกตัวหนึ่งเห็นแต่โดนแล้วล่ะเห็นตั้งแต่ เห็นตั้งแต่ผมย่างหาเห็ดอยู่พุ่นล่ะ กำลังฟักได้ลูกตัวหนึ่ง ขอบคุณหลายเด้อครับผมขอบคุณยายจอย ขอบคุณพี่ดวงครับผม ขอบคุณพระอาจารย์นำครับผม ขอบคุณหลายขอบคุณคุณณัชชา คุณกิตติธนานำแล้วก็คุณ ยังง้อผู้หนึ่งเนาะ จำบ่ได้ขอบคุณเด้อครับผม ขอบคุณมัดร่วมเด้อครับผมขออนุญาตลงก่อนครับผม ขอบคุณหลายๆ ขออนุญาตลงก่อนเด้อครับ ว่านกนกมันตากแดดนำนะ คือตูน ให้แม่เขาแม่เขาประกาศออกมา